เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเครื่องบินบินมาแล้ว
ตั้ม
เอ้ยทำไมเราจอดนิ่งอ่ะ
เอา ขับสิ
เอาแล้วทำไมเราขับอ่ะ
เอ้า ใครขับอ่ะเอา
<laughs> ชิบหายชิบหายแล้ว
ใครขับอ่ะ
โอ้ย
นี่ไง
ดูการ์ตูนมากไป
เฮ้ย
อันนี้เครียดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยอะไรกัน
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ลงไหน
นู่นไป
เฮ้ย
อะไรโอเอซิสเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
โอทีก็ได้นะ
โอ้โห พ่อมึงเจ็ดลูก
ถึงเหรอ
ถึง
ถึง
ลงตรง water treatment เนี่ย
ถึงวอเตอร์
ไป
Water เซเว่นใช่ไหม
อ๋อ
มาร์ควันนี้ โอ้โหหิวน้ำเลยเฮีย
เลิกขนาดไปอ้วกเถอะ
แล้วก็
อ้วกเถอะทิพย์ กูขอร้อง
เฮ้ยกูได้อันดับต้นเกมเพื่อน
ฮะ
ฮะ
กูเล่น
ผมได้เอดับ2 นัดอะ
อะไรคือเอ๊ะ
ภาษา
<laughs> ระยะไกลด้วย
I got supplies.
เด็ด มึงมีปืนอะไรมาแลก
ลูกซอง ล้อเล่น ปืนพก
เออเอามาเออได้เอามาเถอะใครก็ได้
เฮ้ย คนโหดอะถือปืนอะไรมันก็โหดไปแหละ ไม่ได้เจอปืนนี้มานาน
อะไรหรือ
เขาบอกไอ้แท็กเกอร์ถือปืนอะไรก็โหดแต่กูโดนระเบิดไงเฮียตายไปแก
แล้ว
มึงหยุดก่อนกูเห็นคนอยู่ด้านหน้ากูกูยิงได้ไหม
ใช้ทั้งอัน อย่า
เอาเลย
แล้วต้องน็อกนะ
เอาเลยปีหนึ่ง
ยิงเลยนะ
จงเชื่อในสัญชาตญาณเอาโห
เฮ้ยใครน่ะ
ยโอ้โหย
มึงกูยิงเลยนะมาอยู่ตรงหน้ากูเองใกล้ๆเลย
จงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง
สัตว์เอ้ย
เรียบร้อย
เข้าหลังแก้มเหรอ
<laughs> เจอระเบิดก็ไม่โหดแล้วนะ
ไอ้สัตว์เอ้ย จะเก่งแค่ไหนมึงโดนระเบิดมึงก็น็อกไอ้สัตว์
มามึงกูเจอลูกกูแล้ว มึงจะเอา SKS ต่อไหม
อ้าวมึงท้องแต่เมื่อไหร่
รับ
What
เอาเฮียปล่อยมุกกูเลยไอ้สัตว์
ไอ้ล็อกเงียบว่ะ
เน่าเฉย
น่าสงสารเขานะครับ
เดี๋ยวไปหารถแป๊บนึงเดี๋ยวมา เดี๋ยวหารถมาเดี๋ยวมา
ใครอยู่ขับรถ
เดี๋ยวเอาบ้านไปรับแป๊บนึง
รับกระสุนหน่อย
เอาบ้านไปรับ
เฮียเอ้ยกูน่าจะเอาเพื่อนมาด้วยไอ้สัตว์
อะไร
ไม่หยุดน้ำมันให้สุดน้ำตาไหลไม่หยุด
เอา กูลืมไปใช้ซองอยู่ หลอนเฉย
ต้องใครยิงกัน
กูลืมใส่ skin buggy เฮียกูว่าอยู่
อย่ายิงกันสิ เป็นมิตรกันรู้จักไหม
เข้าใจใช่ฉันไหมนี่ก็พอเธอยังนี่ก็พอ เธอจะอยู่ที่ไหนเธอยังเป็นได้ไหม
ใคร ให้มีเก็บเสียงบ้างอะ
เก็บเสียงอะไร
เก็บเสียง LMG
AR
ในบ้านที่มึงให้กูก็มีนี่
เอาเหรอ ว่า
พบเธอ ต้องเธอเป็นอย่างนี้
เรื่องใคร
อย่างตาตา แอบมา
มึงใครยิงกู
เออใครยิงวะ ชั่วจริงๆเลยนะ
จะฆ่าเผาศพมัน
มันชั่วจริงๆเลยนะ
เป็น ท่านมีพิรุธนะ <laughs>
ใครมันเก็บเสียงยิงอะไรวะ
เงียบเลยนะครับ ไปเรามีลูกเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองแต่เบอร์สองเราก็ต้องทิ้งให้ทิปโอเคไม่เป็นไรนะฮะ เรามีลูกหลายเบอร์มาก
นะ
ทิปมึงไปไหนเนี่ยทำไมมาไปนานจัง
ไม่มีรถสี่ล้อ
เฮ้ยไม่มีปืน
มีรถสี่ล้อแต่เป็นขับได้นั่งสองคนบักกี้
มีกิ๊บแดง
ตอนนี้กูจะเก็บของแต่งให้มึงแล้วเนี่ย แต่งเนี่ย
เก็บมา
แต่งกันวันไหนอะ
ราคา เครียดเลยครับ
เฮ้ยแล้วทำไมเราไม่มีรถอะ
ไอ้แล้วกูมาเอากิฟต์แล้ว
เราจะเดินกันไปจริงปะเนี่ย เดี๋ยวทำไมชื่อเบอร์3มันขึ้นดำๆวะน่ะหลุด
เออ
<laughs> หลุด เดี๋ยว
ตาจ๋า
เดี๋ยวก่อนทิป
ไม่นะจะทำอย่างนี้กับพวกเราไม่ได้นะ
ทิปมึงหลุดไม่ได้
ไม่ว่าแล้วทำไมเสียงลมสงบ
เฮ้ยแป๊บนึงไม่ทำไมเสียงไมค์มันขึ้นวะ แล้วทิปได้ยินข้าพเจ้าหรือไม่
ยังอยู่ไหม
โอ้ทิปไม่น่าเลยเด็ดส่งคอให้ทิปไม่น่าเลย
มันเงียบไป
อยู่ไกลแค่นิดเดียวเองทำไมถึงต้องออกเกม
<laughs>
เน็ตบินก็ไม่บอกอ่ะ เมื่อเช้าที่ลืมจ่ายบินค่าไฟใช่ไหม
ตายแล้วใครไปรับได้บ้างใครมีรถไปรับบ้างอะ
เฮ้ยมันขับรถมามันขับรถมามันมีรถนี่
ไม่มีเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรถกูติด
เฮ้ยพื้นเขาพื้นมาจากความตายว่ะเฮ้ยทุกคน เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยพวกมึง
เฮ้ย
รถกูติด
ฟื้นจากความตายอะไรนะ
ใคร ใครก็ได้เอารถไปรับใครก็ได้
รถกูติด
เฮ้ยเจอรถเจอรถ
เฮ้ยต้องถามก่อน
แหม หาว่าเมื่อกี้ข้าจะว่าไปจะไปทำภารกิจศพให้แล้วหน่อย
ต้องถามก่อนว่ามีรถให้รับหรือเปล่า
นี่มีรถมีรถ
ไม่มี
เดี๋ยวเอารถไปรับ
แดกน้ำแล้วตอนนี้
ตู้ทิป
เดี๋ยวไปตายเป็นเพื่อน
ก็บอก
เตรียมมาแล้วกัน
เอา
Supplies.
โอเคเจอกันชาติหน้า
เราจะ
หวังว่าเราจะได้เจอกัน <laughs>
แล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง มานะครับเราจะวิ่งเข้าวงด้วยความ แป๊บนึงนะ
ตอนนี้กูอยู่นอกวงแล้วใช่ไหม
เร็วจะตายแล้วล่าสุดอะ
ล่าเก่งครับจังหวะนี้
ยิง เอาจริงป่ะ
โอ้
เบอร์สามยังเลือดเยอะกว่าพวกเราเลย
อ๋อ
ก็กูไง
มันปั๊มน้ำเปล่า
อ้าวแล้วเบอร์สองหายไปไหนวะ
เอาก็ดีไง
อยู่
โอ้ย โอ้ยตายตาย
อ๋ออยู่กับเบอร์สาม
ตาย
แดดเลือดแดงปั๊มยา
ตายตาย
เดี๋ยวก่อน
ปั๊มยาเดี๋ยวเอง
เดี๋ยว
ตายตาย
เดี๋ยวก่อน
เร็วไปเร็วไปไปไป
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปได้
เราจะมาตายพร้อมกันเอ้ยเดี๋ยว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 
ทำไมถึงท
อย่าพลิกรถอะอย่าพลิก นั่งไหวไหม
ำกูกดดาวกับอัพรอเลย
เร็ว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 
เฮ้ยขี่สามล้อขี่
ขึ้นมาก่อน
เร็วเร็วเร็ว
สามล้อ
จะตายเอา
กูกดอัพกับดาวรอเลยอะกด Q กับ E รอเลยอะ
เออ อะไรกันครับเนี่ย
เอา
หารถไป
ทำไมไม่ถึงวะ
วิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยไม่ต้องฟาร์มแล้ววิ่งเลย รอบต่อไปจะมาแล้วอีก1 นาที
เฮ้ย M4 อีกกระบอกหนึ่ง
เฮ้ยหันให้ไวเลย เฮ้ย พ่อตามตูดมาแล้ว ทุกคนวิ่งหนีเร็ว หนีไป วิ่งเอวิ่ง
อ้าวทำไมต้องคุยในวงคนเดียววะเนี่ย ในวงสีฟ้าเนี่ย
ไม่เติมยาน้ำอ่ะ
นี่คือ airdrop อยู่ด้านหน้าเหรอ
วิ่งแบบตูนวิ่งแบบตูนวิ่ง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 
วิ่ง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 กูไม่โดน
เป็นหนึ่งอะ
เบียดเบียดไอ้สัตว์ตึกเบียดไอ้เหี้ย
ทำไมกูวิ่ง อยู่ขนาดกับวงเลยวะ
ตึกเบียดไอ้สัตว์
แวะเก็บของก่อน
ทำไมวงมันตามหลังกู <laughs> โคตรประชิดเลยชิบหายแล้ว
กูไก่เราได้วิ่งจี้ตู่กันชิบหายเลยเหี้ย
ทิ้งห่างแล้วขอปั๊มยาก่อน
เราแข่งเข้าวงก่อนอย่างเงี้ยเขาแข่งกันเข้าวง
วิ่ง
มาก่อน
สุด
วิ่งวิ่งเบียดไอ้เหี้ย
ไม่ต้องห่วงเราจะแซงแล้วนะ กดยาวิ่งแล้วจังหวะนี้ ดื้อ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 
ไอ้ทิปมึงว่าว่าทิปไอ้นี่ว่า เราแข่งกันวิ่งเข้าวงก่อนเว้ยเขาแข่งกันวิ่งเข้าวงช้าสุด
มาเดี๋ยวปาไฟดักหน้า
เออ เหรอ เอาไหมล่ะเดี๋ยวกูปาระเบิดดองรอ
โอ้โหไอ้ที่หาย
เลย
เอาไปแล้วเดี๋ยวง้างแล้ววิ่งไปหา
นี่มันอันนึงอะ เราจะสู้กันเองไม่ได้
เฮ้ยอย่า
วางถังน้ำมันแล้วโยนใส่พร้อมกันเลยไหมฮะ
เบียด
ไอ้ล็อกมึงจะเอาเก็บเสียงไหมกูจะได้ทิ้งแล้วนะ
เฮ้ยเอาแต่เดี๋ยวค่อยนี่ไงเอาในวง
เอาในวง
ศึกแข่ง
หาตัว
เยอะเลย
กันวิ่งเข้าวงก่อนไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
ประกันชีวิตก่อน หาเครื่องที่จะประกันชีวิตเราได้ก่อน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไร
กระบะ
อุ้ย
รถเดินเล่น
โอ้ ย อย่าเดินใกล้กันนะทุกคน
กลางหัวเลย
คอนเทนต์อีกแล้ว
บุญใครบุญมันแล้วไม่เกี่ยวแล้วจังหวะเนี่ย
คอนเทนต์อีกแล้วไอ้สัส คอนเทนต์อีกแล้วอ่ะ
บุญใครบุญมัน เดี๋ยวนะทำไมเหมือนหมอกจะลงเลย
เดี๋ยวไม่ใช่อีรังเกล
เฮ้ยสีเขียว
จังหวะนี้บุญใครบุญมันนะ
กูรอดชีวิตเข้ามาหาเจ้าแล้ว
เฮ้ยรถมาโอ้โห
เฮ้ยอย่าคอนเทนต์นะมึง
เก็บเสียงมาด้วยเก็บเสียงมา
ตูม
มาผ่านอย่างนี้
โอ้มดีสาม
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเครื่องบินบินมาแล้ว เอ้ยทำไมเราจอดนิ่งอ่ะ
เอา ขับสิ
เอาแล้วทำไมเราขับอ่ะ
เอ้า ใครขับอ่ะเอา
<laughs> ชิบหายชิบหายแล้ว
ใครขับอ่ะ
โอ้ย
นี่ไง
ชิบหาย
ใครมันขับรถ
ฉันว่าแล้วว่ามันต้องเกิดแบบนี้
เหี้ยอะไรเนี่ย
ฉันว่าแล้ว ฉันว่าแล้ว
แล้วคือประเด็นกูขึ้นที่หลังทำไมกูได้ขับวะ
ฉันกะไว้แล้ว
อากาศ
ใครขับรถ
อะไรขึ้น ไม่ได้
อย่างนี้คนขับกูด้วย
อะไรนะ อะไรกันครับเนี่ย
เห็นไหมกูบอกแล้วนับสามหน่อ
อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยไม่ไหวอะ
มันเกิดอะไรขึ้น
อะไร อะไรกันครับเนี่ย
ขับไม่ไหว
กูบอกแล้ว อย่าขับรถในเลสโซน
กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว โอ้ย
กูไม่ได้คนบาปแล้วตอนเนี้ย
ปัง
โอ้ย
ไม่มีใครพกบุญมาเลยหรือไงเนี่ยฮะ
กูไม่ใช่คนบาปแล้วตอนเนี้ย
ปังเดียวไปหมด
กูไม่ใช่คนบาปแล้วอะตอนเนี้ย
ไอคนบาป
กูบอกเลย
อะไรวะนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ ประเด็นคือใครมันขับแล้วมันขับไม่ขับรถพี่
ประเด็นคือขึ้นทีหลังทำไมกูได้ขับวะ ก็เห็นขึ้นกันไปพอขึ้นปุ๊บก็นึกว่าเอ้าทำไมไม่ไปทีวะ
ไม่ มันกดคนขับ
จิ๋ว
ต่อไปไม่ทราบนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมีคน
ในมือมีเฮ้ย
แม่น้ำตาไหลเลย
ซ้ายมือของ
มีคน เอาแล้วมายังเก็บอยู่บอกมีคน
เฮ้ย เฮ้ยบ้านมีคนมีคนตรงนี้มีคน
เดี๋ยวก่อนกูล้างท้ายกูจะโดนยิงไหมเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนแล้ว
ตรงไหนมีคนตรงไหนมีคน
ข้างหน้าข้างหน้ามี
ตรงนี้แหละไอ้สัส
มึง กูเห็นรถบนเนินอะ
บนบ้านมีบนบ้านมีคน
เนี่ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
ไอ้เหี้ย
แป้งข้าปลาไฟอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเหอทิ้งโอ้
มีคน มีคนอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยมันปาระเบิดมา
ลูกแรกไปแล้ว ลูกสองตามไป
ตายปะ
ข้างบนเนี้ย
ใครมีระเบิดมีอะไรยัดไปให้หมด
เฮ้ยใครมีระเบิดขอหน่อย
อุ้ยแม่งปลาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ปาระเบิดขึ้นไปแล้ว
มันก็ปลาลงมาแล้วเหมือนกัน
อ้าวกูโดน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 อะไรวะนี่ ข้าพเจ้ากลายร่างเป็นแพะเหรอ
ต้อง
Hello help me
เก็บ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 
help me help me please
เก็บ เก็บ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 
มันอยู่ไหนเนี่ย
Hello Hello อยู่นี่กูจะตายแล้วเฮ้ย
แห้งแล้ว กูเปลี่ยนเป็น
แป๊บนึงนะ
ตกใจดีๆเว้ย
M16 ก่อน
ทำไม
เราก็คนบาปเหมือนกัน โอเค
ใครมียาบ้างอ่ะทิปมียาบอ
เฮ้ยกูไม่มีเลยจริงๆไม่มีเลยไม่มีเลย8 อัน
ไม่
ล็อกไอ้
เดี๋ยว
เทป
ไม่มีเลย8 อัน What the hell
สักอันขอ ได้โปรด please
มา เฮ้ยเยอะเกิน
Please
โห4 อัน
เฮ้ยเอาแบ่งคนอื่นด้วยดิเอาแบ่งเบอร์2ด้วย
now bro please
ก่อนมาแบ่งกันมาแบ่งกันมียาให้
รอดแล้วรอดแล้ว สักพักไม่ยิง
ยาวนี้เท่าไหร่อ่ะ
แม่งยิงหัวมาหน้ายู่เลย
คนเข้าวงเหอะวงบีบแล้ว
วงบีบเก่งจังเจ้า
อีกแล้วเหรอ
ไปละ
เฮ้ยแล้วเอาดาเซียไปว่าล่ะดาแกงดาเซียไปแกงดาเซียข้างหลังมา
โอ้ยอะไรอ่ะใครยิงอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอทิปเลยล็อกง่ายๆเลย
กูดักมันในวง
วิ่งวิ่งวิ่ง
กูดักมัน
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยไม่โดนเลย มันมี2ตัว
ผมเข็ดกับวงแล้วครับผมไม่เอาแล้ว
ทุกคนผมมีดาเซียทุกคนผมมีดาเซียทุกคนผมมีดาเซีย
แล้วหนึ่งไอ้ล็อกเบอร์อะไรวะ
น้ำมันหมดไอ้สัตว์เอ้ยแม่กูว่าอยู่
อ้าวไอ้เหี้ย
เรียบร้อยแตกหนึ่ง โอ้ยมันมาแล้ววงใจเย็นเย็น
วงเราคุยกันได้ วงแอร์ดรอปมึงจะตกข้างหน้าไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แล้ววงนี้มันลดทีละ3เนี่ยเลือดอ่ะ
โอ้
ไปกูปั๊มรอเลย
ย
อย่านะอย่านะเพื่อนอย่านะ
มันตาย อีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไอทิปขวามีซ้ายมีคนทิปซ้ายมีคน
ใช่
ขอเอาไว้ที่หลังขอพันยาก่อน
ไอ้ที่กูยิงเขาตอนอยู่นอกวงตอนแรกไง
มึง
เฮ้ยอย่าวิ่งขึ้นไปเฮ้ย
กูจะตายอ่ะ
เบอร์สองก็วิ่งขึ้นไปซ้ายมีคน
เฮ้ยถอย
เห็นแล้ว จะไปยิงมัน
ไม่เห็นก็ ขอให้โชคดี
Let's go เอ้าไม่เปิดวะ
ล้มหนึ่ง
โอ้ยบ้านะ
ล้มสอง
ล้มสาม
สวย
สวย
ไม่ได้ยิงเลย
สวย
เฮ้
<laughs> กูได้ยิงนิดเดียวเองอะ
อ ล้มแล้วเหรอ
นิ่งหาแม่มึงเหรอ
ตายยัง โอ้ยเฮียวงบีบ
โอ้โห โอ้โหแล้วมึงมีเขาเลยล้อเร็วนี้ด้วยนะ
โอ้ my god กูตายละก่อนทุกคน
เจอกัน
อัตราว่าจะไม่ตาย
คน
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ลาก่อนไซโยนาระ
เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักมากเจ็บหนักมาก ขอร้องอย่า
มึงกูตาย ลาก่อนเพื่อน
น่าจะตายหมดอะจังหวะนี้
บีบทีละห้าแล้วเย็ดลูกโอ้โห
ลาก่อนทุกคน เรา บ๊ายบาย
จะไม่ตาย
แอะ
กะคือนักรบไม่มีวันตาย
ฟังลาเวลทุกคน
ไอ้ร็อกอีกนิดนึง
ปล่อยให้คนที่หาย
อีกนิดนึง
ให้มันตายช้าๆ
เหี้ยตกใจไอ้สัตว์
แล้วก็ลาก่อน
เดี๋ยว
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปช่วยดิ
ก็หนึ่งอะก็เหลืออีกสองตัวดิ
ล็อกไม่ต้องขยับล็อกไม่ต้องขยับ
ได้ เหลือแค่สองตัวเอง
อย่าขยับนะ ได้ยิน
โชว์ไฮไลท์หน่อย
ไฮไลท์ไม่มีฮะ เอ้ามันอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่
ถ้าสโมกมันมองทะลุสโมกได้ป่าวะเมื่อกี้
นี่ไง
ไม่ได้นี่มันเนตมาแล้ว
ได้มองทะลุได้
อยู่บนหัวมึงจริงด้วย
เหมือนมึงรู้ว่ะไอ้สัส
กิ๊กกิ๊กกิ๊กนะอย่าเดินนะ <laughs> เดินปุ๊บนี่ระเบิดลอยมาเลยนะ
โอ้ยล็อกมึงมีตะขบพีกมึงก็มึงหมกกูอะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนหัวมึงจริงด้วย
ระวังมันโดนยิงจากบนหัวนะ
ได้เหรอ
ใช่เหรอ
มันจะโดดลงมาแล้วหรือเปล่า
น่ะลงมาข้างแล้ว
มันโดดลงมาแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย
หลังมึง
มันจะมาซ้าย
ซ้ายมือมึง
เอ้ยตอนนี้มันอยู่บนหัวอยู่
บนหัวว่ะ
นั่นไงเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว
เฮ้ย
มอบ
ยิงได้เก่ง
ยังไงก็ต้องมอบเว้ย
ได้ที่สอง
ที่สองก็ยังดี
บวก17
3 2 ต่อไป
เออดีดีบวก17บวก17เอาดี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 
ต่อไปต้องหนึ่งแล้วเฮ้ยผมบวก26ว่ะ
Catch 'em all.